เข้าสู่นะครับการบ้านกิจกรรมที่ สอง ของโมดูลที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือเขียนไอเดียธุรกิจที่นักศึกษาต้องการทำ อันนี้จะเป็นงานกลุ่มแล้วครับ ก็คือเป็นโครงการเป้าหมายของโครงการบ่มเพาะบัณฑิตนี้เลย คือวิธีทำคือนักศึกษาครับจะต้องทำการเขียนไอเดียธุรกิจที่ต้องการทำ และวาดหรือว่าแนบรูปสินค้าหรือว่าบริการที่คิดขึ้นนะครับ กลุ่มหนึ่งหรือทีมหนึ่งอะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม คน โอเคนะ เราสามารถทำคนเดียวก็ได้ ทำสองคนหรือ สาม คนกับเพื่อนก็ได้ หนึ่งถึงสาม คนต่อทีม นะครับ ธุรกิจที่เราคิดจะทำอะครับ อาจจะเป็นสิ่งใหม่หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะขายอยู่แล้ว หรือต้องการทำอยู่แล้ว นะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวธุรกิจที่บ้านของเราเอง แต่ว่าเราอยากจะพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม นะครับ ในโจทย์ของโครงการเนี่ย เมื่อจบ output สุดท้ายอ่ะ เราจะต้องนำเสนอ Business Model Canvas นะครับ ที่เป็นแบบจำลองธุรกิจกระดาษกระดาษแผ่นเดียวกับตาราง เก้า ช่อง ที่จะต้องเขียนมาส่งอาจารย์ แล้วก็ต้องมานำเสนอรายคนเป็นกลุ่ม เพื่อจะ คัดไอเดียที่น่าสนใจครับ ไปประกวด ก็คือประกวดไอเดียกันนั่นเองแหละ และก็หลังจากนั้นคือเราจะต้องพัฒนา Product ต่างๆ เพื่อเอาไปขายจริงและลอง test จริงๆเลย อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ดังนั้นกิจกรรมที่ สอง ของโมดูลที่หนึ่งเนี่ยที่อาจารย์ให้เราเขียนไอเดียธุรกิจนะครับ ที่เราต้องทำเราต้องคิดเลยนะว่าเราจะขายอะไรหรือจะทำ service ทำสินค้าอะไร โอเคนะ ที่เราชอบอะครับ หรือว่าที่มันเป็นได้จริง และขายได้จริงๆนะครับ โอเค ในการส่งอะครับ เช่นเดิมนะ เราจะส่งในรูปแบบของไฟล์ .pdf หรือเขียนใส่กระดาษและถ่ายรูปส่งก็ได้ สำคัญเลยที่เพิ่มเติมมาคือพร้อมอัดคลิป นำเสนอบน YouTube นะครับ หมายความว่าเราก็ไปสร้าง Channel YouTube ของตัวเอง แล้วก็อัดวิดีโอ อัดวิดีโอเนี่ยเราอัดผ่านหน้าจอคอม หรือว่า capture หน้าจอ หรือว่าพูดสดใส่กระดาษอะไรก็ได้ แล้วแต่วิธีไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นการนำเสนองาน ผ่าน YouTube และก็เอารายงาน ไม่ได้รายงานเรียกว่าเป็น เป็นข้อมูลไฟล์ .pdf อะครับ หรือที่เราเขียนใส่กระดาษในแต่ละหัวข้อที่จะ list รายละเอียดการเขียนนะพร้อมกับแนบลิงก์คลิปวิดีโอ on YouTube นะ เราต้องไปใส่ YouTube แล้วเอาลิงก์ YouTube มาใส่ใน Google Classroom นะครับ อาจจะสร้างโพสต์ส่งงานของโมดูลที่ หนึ่ง กิจกรรมที่ สอง ไว้นะ เขียนไอเดียธุรกิจที่นักศึกษาต้องการทำ แล้วก็ไปส่งทุกอย่างใน Google Classroom นะครับ ก่อนเข้าเรียนในครั้งถัดไป นะครับ ซึ่งในนี้ก็คือเราจะมีอาจารย์ที่เป็นโค้ชนะครับ คอยให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะครับ พอเราผ่าน process นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วคัดกรองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ค่อยส่งเข้าระบบใน Google Classroom นะครับ รายละเอียดการเขียนนะครับ หนึ่ง ก็คือชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาและคณะของสมาชิกในทีม หนึ่งถึงสาม คน จะ หนึ่ง คน สอง คนหรือ สาม คนก็ได้ อยู่คณะไหนก็ได้ มารวมร่างกันก็ได้แล้วแต่ นะครับ ชื่อนามสกุลอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ชื่อสินค้าหรือบริการ นะครับ วาดรูปนะครับ หรือว่าวาดหรือว่าแนบรูปสินค้าบริการที่คิดขึ้น ก็คือเราจะสเก็ตรูปคร่าวๆให้อาจารย์เห็นธีมครับว่าเราจะสร้างสินค้าอะไรเช่นเป็นสบู่ยาสีฟัน หรือเป็นหุ่นยนต์ หรือเป็น service บริการแบบไหนก็ได้ แต่ต้องเขียน detail แล้วก็เขียนข้อความหรือว่าภาพวาดรูปมาเลยอะให้มันน่าสนใจอะจะทำผ่านเขียนมือ หรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์สร้างรูปขึ้นมาก็ได้ หรือจะตัดแปะ หรือจะแบบ freedom เลยครับ ขอให้เรานำเสนอสินค้าหรือบริการที่เราคิดขึ้นมาได้ ที่อาจารย์บอกนะ คิดขึ้นเอง หรือมีอยู่แล้วทำให้ดีขึ้น หรือเอาธุรกิจที่บ้านมา support สร้างธุรกิจที่บ้านให้น่าสนใจและเติบโตได้ในอนาคต freedom เลยครับทำอะไรก็ได้ ที่น่าสนใจนะครับ และจะเป็นโจทย์ Input ของโครงการของเรา ที่เราจะเอาไปทำให้จบใน Business Model Canvas แล้วก็เติมช่องทุกอย่างให้มีคุณภาพเพื่อไปนำเสนอในท้ายโครงการนะครับ เราก็จะคัดสรร Business Model Canvas ธุรกิจที่น่าสนใจมานะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ห้าคือเขียนไอเดียทั้ง หก ข้อ ก็คือทั้ง หก หัวข้อนั่นเองดังนั้นเราเราได้โจทย์ธุรกิจของตัวเองว่าเราจะขายนี่ หรือจะทำบริการนี่ หรืออะไรก็ได้นะ หนึ่ง pain point pain point นี้นี่คือจุดเจ็บครับ จุดเจ็บเราดูจากรูปนี้จุดที่มันเจ็บอะจุดที่มันเจ็บหมายว่าลูกค้าเจ็บ เราต้องไปแก้ไขให้ลูกค้าครับ เราลองจินตนาการดูว่ามีปัญหาหรือว่ามีจุดเจ็บอะไรที่แบบลูกค้าโดน หรือเราเคยเป็นแล้วอยากจะแก้จุดเจ็บที่เราเคยเป็นให้กับลูกค้าไหม แบบนี้ครับ ให้เราอธิบายจุดเจ็บมาก็คือ pain point นะครับ จุดเจ็บที่เราจะแก้ให้ลูกค้าคืออะไร หาสาเหตุและเขียนนะ จุดที่เจ็บเลยนะ เราพยายาม deep เข้าไปในจุดนั้นนะ จะมีกี่จุดก็ได้ครับ กี่กี่ข้อก็ได้ สอง คือ solution นะครับ คือวิธีแก้จุดเจ็บนั้นจะแก้จากอะไร คือเหมือนแบบเป็นยารักษา สมมติเรามีจุดเจ็บ สาม จุดเจ็บ เจ็บที่ หนึ่ง เราจะใช้วิธีการอะไรปิดช่องโหว่หรือว่าแก้จุดเจ็บนั้นได้หมดนะ เช่นเป็นอะไรเดียแบบเรียกรถแท็กซี่และแท็กซี่ชอบส่งแก๊สเนี่ยครับ เราบอกเราก็จะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาที่ทำให้แท็กซี่สามารถที่จะรับเราได้ ถ้ารับเราแปลว่าเขาไม่ส่งแก๊สแน่นอน อันเนี้ยเป็น solution หรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับ สบู่สุขภาพนู่นนี่นั่น และแก้รักษาให้ผิวชุ่มชื้น ให้นู่นนี่ที่แบบ deep หน่อยนะ และน่าสนใจนะครับ ก็คือ solution วิธีแก้จุดเจ็บ ให้เรียงลิงก์กันตาม pain point กับ solution นะครับ ก็คือข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ก็คือ customer ก็คือกลุ่มลูกค้าใครจะซื้อ product หรือบริการ service ของเรา กลุ่มลูกค้าเราคือใครพยายาม deep นะ เราอย่าบอกว่าบุคคลทั่วไปนะครับ เพราะว่าบุคคลทั่วไปมันกว้างมาก เราต้องเจาะ field เจาะ deep เลยอะระดับอายุช่วงอายุเท่าไหร่ เป็นคนผู้หญิงผู้ชายวัยไหน อะไรเงี้ย ถ้าเราสามารถเจาะถึงพฤติกรรมของลูกค้าหรือนิสัยของลูกค้าได้จะดีมาก เราลองสกัดดูก่อนว่าอาจจะเป็นแบบกลุ่มลูกค้าหลักกลุ่มลูกค้ารองนะครับ ที่เราจะเปิดขายเขาก่อน และรองลงมาคือใครอันเนี้ยลองวิเคราะห์แล้วก็ลองเขียนให้อาจารย์หน่อยว่ากลุ่มลูกค้าใครจะซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของเรานะครับ สี่ ก็คือ strength นะครับคือจุดแข็ง จุดแข็งก็คือคุณค่าอะไรคือคุณค่าของผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของเรา เรารู้จุดแข็งเราคืออะไรทำไมลูกค้าต้องซื้อล่ะ ดียังไงนั่นเอง revenue stream นะครับก็คือรายได้จากอะไร เช่นขายตรงก็คือขายซื้อมาขายไปตรงเลย หรือเช่าบริการหรือว่าเป็นการเก็บค่าโฆษณา เราจะหารายได้แบบไหน อาจจะไปดูใน business model ที่อาจารย์เคย ที่อาจารย์นำที่อาจารย์สอนเราในในสไลด์ก่อนหน้านั้นครับ ในหัวเรื่องก่อนหน้านั้นน่ะที่มันมีแบบให้เช่ารายเดือน หรือให้ใช้ฟรี แล้วค่อยจ่ายเงินถ้าต้องการเพิ่มฟีเจอร์ อะไรเงี้ยหรือเก็บค่าคอมมิชชั่นหรือทำเป็น Marketplace ให้ให้ผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกัน อะไรเงี้ย Freedom เลยนะ เราลองคิดดูนะครับว่าจะหารายได้ไหนหรือว่าซื้อมาขายไปตรงๆได้หมด Channel นะครับคือช่องทางที่จะทำให้ลูกค้ารู้จักผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของเรา ก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ได้หมดเลยครับ แจกใบปลิวยังได้ไหมในยุคปัจจุบันก็ได้แต่แบบมันมัน low มันมันมันไม่ค่อยมีใครแจกใบปลิวแล้วล่ะครับ ส่วนใหญ่ก็โฆษณาผ่าน Facebook นะครับ YouTube Twitter Instagram หรือ TikTok ก็ได้แนบโฆษณาอะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้เราให้เรียกนะทำให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์เราอะบนโลกออนไลน์ เราลองคิดดูนะครับ เราจะใช้ช่องทางไหนกี่ช่องทางหรือสร้างเป็นเว็บไซต์อะไรก็ได้ครับ Freedom ลองดูนะครับ แล้วเราก็ใส่มาให้อาจารย์ สุดท้ายนะครับ หก ก็คือแนบลิงก์คลิปนำเสนอบน YouTube หมายความว่าอันเนี้ยเราทำเป็นอาจจะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ PowerPoint แล้วแปลงเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ทั้งหมด หก หัวข้อครับ แล้วก็เขียนรายละเอียดเข้ามาในแต่ละหัวข้อเข้ามา ก่อนหน้านั้นคือจะต้องวาดรูปสินค้าหรือบริการเราก่อนนะ แล้วก็เขียน detail ละเอียด หก หัวข้อ แล้วก็แนบลิงก์ YouTube เข้ามานะครับ ทั้งหมดเนี่ยส่งใน Google Classroom ในหัวข้อของโมดูลที่หนึ่งนะ กิจกรรมที่ สอง ก็คือเขียนไอเดียธุรกิจที่นักศึกษาต้องการทำนะครับ ในการนำเสนอผ่าน YouTube อะครับ เราจะเรียกอะไรล่ะ เราจะทำผ่าน PowerPoint ก็ได้ แล้วก็ Capture หน้าจอ แล้วก็ Present ผ่านหน้าจอ แล้วก็อัปโหลดคลิปเข้า YouTube แล้วก็มาส่งเป็นลิงก์ด้วย แล้วก็เป็น PowerPoint หรือไฟล์ .pdf นะครับ หรือไฟล์เขียนใส่กระดาษก็ได้นะครับ ซึ่งต้องแปะหลักฐานที่เป็นรายงานให้อาจารย์ ก็คือที่อาจารย์ระบุไว้อะแนบรูป วาดรูปใส่กระดาษเลย หรือว่าใส่ใน PowerPoint เลย แล้วก็ หก หัวข้ออธิบายเรียบร้อย แล้วก็นำเสนอผ่าน YouTube ทั้งหมดเนี่ย เราจะนำเสนอผ่าน YouTube ด้วย ดังนั้นเราส่งอาจารย์ก็คือไฟล์เอกสารที่มีทั้งรูปและ หก หัวข้อ แล้วก็แนบลิงก์ YouTube ซึ่งอาจารย์กดปุ๊บ อาจารย์ก็จะไปดูใน YouTube Channel ของเราเลยนะครับ เราสามารถปรับเป็นถ้า YouTube จะกดเป็น Public ก็ได้ หรือจะกดเป็น Unlist ก็ได้นะครับ ได้หมดที่ทำไงได้ให้ อาจารย์สามารถเข้าไป access ดู การนำเสนอของเราได้นะครับ ก็จะเป็นส่วน ของกิจกรรมที่สองนะครับ ในโมดูลที่หนึ่งนะครับทำประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ของไอเดีย Project Proposal นะครับ ที่เราจะเสนออาจารย์นะครับ และเพื่อจะ ไปใช้ต่อในโมดูลถัดๆไปในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ จนกว่าจะจบโครงการเราจะใช้ ธุรกิจนี้นะ หรือเราบอกว่าระหว่างทางเราอยากจะเปลี่ยนธุรกิจได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าธุรกิจใหม่มันดีกว่าแบบเดิม เราก็ต้อง discuss ได้ว่าเราเปลี่ยนเพราะอะไร แล้วเราเห็นว่าโอกาสมันน่าจะดีกว่าหรือเราสนใจมากกว่าก็ได้ แต่พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในการนำเสนอ เพราะเนี่ยเป็น proposal ซึ่ง อาจารย์จะได้รู้ธีมว่าทั้งกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ย เราอยากจะขายหรือจะสร้าง บริการหรือจะสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไร เราจะได้รู้ธีมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาช่วยกันสร้างธุรกิจของเรานะครับ โอเค ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เนื้อหาการเรียนของโมดูลที่หนึ่ง นะครับ ดังนั้นถ้า นักศึกษานะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามอาจารย์ได้เลยนะครับ หรือถามผ่านโค้ชก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็พบกันนะครับในโมดูลถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ